อยากจะไปเมืองลาว ไปหาท้าวคำแปง อยู่ที่เมืองปากแบงแขวงอุดมไซ
เฮาเล่น TikTok นะ ผู้ใดอยากผู้ใดอยากเห็นจันเข้าไปติดตามอยู่ใน
มัน
TikTok ได้
ขึ้นก็ต้องคำกับนี่ก็ได้นอนนี่
อ๋อสมพอ
ลองก็ได้คำกับนี่ก็ได้นอนนี่สนะ
เออ มันเป็นจุดเนาะจุดพักเนาะ
แม่นแหละจุดแม่นแหละจุดพัก
แล้วเขาเจ้ามานี่เขาเจ้าสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยเนาะมื้อนี้เราอยู่ที่เมืองปากแบงนี่แต่ว่าเฟลขนาดมื้อนี้เฟลหลายอย่างเลย เนื่องจากว่าเวลามันจ้อเนาะนี่จ้อหลายมื้อนี้เราอยู่บริเวณแคมป์น้ำไอทิวอันนี้น้ำหยังของเลยว่ะเออเอาอันนี้มันแคมป์น้ำของเลยเนาะที่ว่าพวกเราอยู่เมืองปากแบงนี่แต่ว่ามันเฟลหลายอย่างนะทุกคนเนื่องจากว่าเขาสิตั้งใจไปสิข้ามไปฝั่งนั้นเด้ฝั่งนั่นแหละแล้วก็มันว่าว่าสิไปบอลที่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงสร้างนะเขาตั้งใจสิไปหั่นแล้วก็เวลามันจ้อแน่มื้อนี้เป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงละเขาต้องใช้เวลาอยู่นี่ให้มันคุ้มค่าที่สุดเลยเพราะว่าอยู่นี่จนฮอดแลงแล้วก็นอนตื่นเช้าประมาณหกโมงก็ต้องได้กลับอุดมไซแล้วเนื่องจากว่าไปจันทร์เราต้องได้กลับที่นครหลวงนั่นเองเนาะเขาก็บ่คิดเนาะว่าสิใช้เวลาโดนปานนี้ในการเดินทางเขาผิดพลาดผิดพลาดในการแบบบ่ได้บ่มีแผนนะเขามาแบบบ่มีแผนหยังเลยก็เลยว่าเฟี้ยวๆนี่เนาะก็เป็นมุมของอ่าแม่น้ำของเนาะก็ค่อนข้างว่าสวยงามอยู่เนาะอยู่บริเวณนี้เฮ้ยแต่ว่าบริเวณท้องดอนกลางลุ่มนี่เหมาะกับการนั้นตั้งแคมป์ดีอยู่เด้มื้อนี้พวกเราตั้งวางแผนว่าสิไปตั้งแคมป์อยู่จุดใดจุดหนึ่งของบริเวณแถวนี้แหละแต่ว่าเบิ่งทรงนี่คือสิเฟลอีกละตั้งแคมป์ก็ได้เพราะว่าคนเอาเต็นท์มามีแต่ข้อยคนเดียวเขาไอทิวเขาอูมอย่างเขาบ่ได้เอามาจ้าคนเอามาแต่คนเดียวแท้ๆมื้อนี้คือสิได้นอนกางเต็นท์แต่คนเดียวแล้วมื้อนี้ <laughs> คือสิจังได๋ก็ได้ต้องบันพักกันแหละเนาะมีแต่ว่าเฮาสิถ่ายทุกคนเบิ่งคือกันนำกันเอาว่าตัวเมืองปากแบงนี่เป็นจังไดแน่ที่จริงมันก็มีความสวยสดงดงามแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันอยู่ได้เพียงแต่ว่าเฮายังบ่ได้เปิดใจเข้าไปหามันเทื่อเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นประมาณใดเนาะนี่เนาะเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งจุดนี้กันเนาะจุดนี้เป็นจุดท่าเรือเด้อทุกคนเด้อที่ว่าเขาเจ้ามาในตอนนั้น
เฮาเล่น TikTok นะผู้ใดอยากผู้ใดอยากเห็นจันเข้าไปติดตามอยู่ใน
มัน
TikTok ได้อะ
นะ
เพราะว่ามานี่แล้วหั้นนะอ่าเฮาบ่มี
นี่
YouTube คือเขาเนาะเฮาก็ต้องได้แบบมาเล่นธรรมชาติหรือว่าลงอัปแบบเกี่ยวกับ Instagram หรือ Facebook ตัวเอง มาหม้องนี้นะโคตรงามเลยทุกคนแต่ว่าเสียดายเนาะเฮามาผิดคาดเนาะเฮามาผิดคาดก็คือเฮามาแล้วล่ะ เขาเจ้าเอาช้างไปแล้วเราก็เลยบ่ได้ลงไป แต่ว่าบ่เป็นหยังเราได้มาแล้วก็เราบ่เราเป็นนักสู้เนาะทุกคนเราบ่ยอมที่ว่าจะบ่มาอีกเทื่อหนึ่งเราต้องมาอีกประมาณไวๆนี้เนาะอืม
มันไวๆนี่เนาะ
เออไวๆนี้ต้องได้มาเราต้องได้ไปขี่ช้างใส่ชุดสวยๆเนาะทุกคน
<laughs> โอ้โห
เออ
นี่เนาะไปเนาะทุกคนเนาะหลังจากตัวนี้เนาะเวลาเราข้ามขัวไปบริเวณทางนั้นข้ามไปฝั่งนั้นอีกแป๊บเดียวนี่ก็สิเป็นบ้านเกิดของข้อยแล้วนั่นก็คือเมืองเงินนั่นเองเนาะซึ่งเป็นของแขวงไชยบุรีแล้วแต่ว่าเป็นอย่างว่าเขาจะว่าหงสาหงสาหงสาเป็นบ่อนที่ว่าไปอยู่แต่พี่พ่อแม่กับพ่อแม่ก็เกิดอยู่หงสาแล้วแต่ว่าข้อยเป็นคนเกิดอยู่เมืองเงินเกิดอยู่เมืองลื้อเว้าภาษาลื้อได้หน่อยนึง <laughs> เพราะว่าอยู่หั่นก็เป็นเวลาประมาณอ่าอยู่หั่นแต่ปหนึ่งปสองก็ย้ายไปหงสาละประมาณนี้เนาะก็เลยว่าเว้าเว้าภาษาลื้อก็บ่ค่อยแข็งปานใดแต่ว่าอยู่เมืองหงสาว่ามีคนลื้อบ่ก็มีคือกันแต่เว้าบ่เว้าได้นิดๆแหละเนาะแต่ว่าอ้ายอ้ายข้อยค่อนข้างว่าเว้าได้หลายเพราะว่าอยู่เมืองเงินดนแต่ก็คิดฮอดอยู่เนาะบรรยากาศขี่เรือแบบนี้เพราะว่าในสมัยก่อนนี่ทางรถมันค่อนข้างว่าลำบากนะทุกคนโดยหลังจากนั้นเขาเจ้าก็ได้นำใช้เส้นทางเรือนั่นเองเนาะแต่ว่าเดี๋ยวปัจจุบันเส้นทางเรือค่อนข้างว่าดีแล้วเฮ้ยเส้นทางรถค่อนข้างว่าดีแล้วทางเรือก็เลยดรอปๆลงไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขัวข้ามก็มีแล้วค่อนข้างว่าสะดวกสบายจุดนี้เนาะบริเวณเขาขึ้นมาท่าเรือเนาะขึ้นมาปุ๊บเขาก็สิมีเจอเป็นร้านอาหารแล้วก็บ้านพักเนาะของนางน้อย
เฮือนพัก นี่ทุกคนเบิ่งมันเมืองมันเป็นแบบคล้ายๆแม่กำปองหั้นนะที่อยู่เชียงใหม่หั้นนะทุกคนเห็นบ่มันแบบว่ามันเป็นอัน มันอยู่คีมตะฝั่งหั้นนะแบบฝั่งนั้นก็สิเป็นแม่น้ำฝั่งนี้ก็สิเป็นตะฝั่งสังเกตบ่เฮือนพัก อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเฮือนพักเนาะตัวเนาะ
แมนแมน
นี่น่าจะเป็นเฮือนพักแล้ว
เฮือนพักและร้านอาหาร
เออคือร้านอาหารนี่คือกันนี่เห็นร้านอาหารนี่บ่มันก็สิติดแคมน้ำของสินะ
ดวงประเสริฐ แมนวิวมันดีอีหลีเพราะว่า
วิวมันดีอีหลี
โอ้อยู่ในกล้องบ่เห็นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า
มัน มันเป็นเมืองท่องเที่ยว
มันเห็น
บอกเลยว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะว่าเวลาเราเข้ามาปุ๊บมันสิมีร้านอาหารแล้วก็สิมีแบบจุดสถานที่ที่บอกให้เราว่าไปลิ้นหั้นไปลิ้นนี่สิหั้นนะ
แมนแมนมันมันมีหลายจุดเลยที่ว่าสำหรับสิไปลิ้น
แล้วก็ มันมีหลายจุดเลยอืมก็คือที่เราเห็นอยู่อันนำแคมมันนี่นะก็คือมันบ่แม่นเฮือนคนแต่มันเป็นอันโรงแรมเป็นที่พักเป็นสถานที่บริการ
เป็นสถานที่บริการ
เพราะว่าจั่งใดเพราะว่ามันข้ามน้ำไปหั้นก็คือมันสิเป็นบ่อนที่เราไปเบิ่งช้างหั้นน่ะแต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้ไปหั้นนะส่วนหลายหั้นนะนักท่องเที่ยวตอนนักท่องเที่ยวตอนช่วงยังบ่มีโควิดหั้นนะส่วนหลายสิเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่มักมา
แม่น อืม
ที่มักมานี้ เพราะว่าอันมันมีช้างอยู่ฝั่งนั้นหั้นนะแล้วมันเป็นการมันเป็นเมืองที่แบบว่าเห็นบ่มีแต่ต้นไม้มีแต่อันเดอแล้วก็เป็นเมืองน้อยๆสิเห็นบ่อืม เห็นเขาเห็นเขาคิดว่าเป็นเฮือนคนแท้จริงบ่แม่นเด้เป็นอันนั้นเป็นเฮือนพักโอเคเลยเนาะเคยมาพักนี่
อืม แม่น ที่จริงเส้นทางตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ว่าอยากมาย่างลิ้นมาท่องเที่ยว
แม่น
เพราะว่าบ่บ่มีเพียงแต่สิเห็นเป็นเป็นอาคารสถานที่เนาะมันสิมีจุดชมวิวก็คือเห็นวิวน้ำของอยู่บริเวณข้างล่างตัวนี้
อืม แม่น แม่น
แล้วก็เบิ่งไปอีกเทื่อนึงก็คือกับคล้ายๆแบบอยู่หลวงพระบางในโอ้ข้อยคิดว่าคิดไปคิดไปมา
แม่นเขาก็คิดว่าขึ้นหลวงพระบางเห็นต้นมะพร้าวแล้วคือเลย
แม่นหลวงพระบางก็มีต้นมะพร้าวหลายๆเนาะแล้วก็มีเส้นทางบ่ค่อนบ่ใหญ่ปานใดมีประมาณนี้แหละ
อืม อืม นี่ทุกคนมันคือหลวงพระบางย้อนเฮ็ดนี่เด้อทางเทิงมันสิเป็นบ่สูงหั้นนะเฮือนบ่สูงเป็นซอกแค่สองชั้นแล้วก็สิเป็นไม้หั้นนะทางเทิงบ้านพักอิหยังก็ยังบ่ได้แบบเป็นแบบว่าอั่นเป็นคล้ายๆ modern จ๋าหั้นนะมันบ่แม่นแนวนั้นหั้นนะ
อืม
แล้วก็อู้รู้สึกว่าถ้ามาเมืองแบบนี้นะ backpacker แล้วขี่รถจักรมากางเต็นท์สุดยอดบรรยากาศชิลสุดเลย
แม่นแม่น เฮาพลาดจุดนี้เฮาบ่มีเฮาบ่ได้เฮามีเวลาน้อยเฮาพลาดบ่เฮามีเวลาน้อยนี่บอกตรงๆเลย
แม่น
อยากมาอีกบ่
มีเวลาน้อยโพด
มีโอกาสอยากมาอีกแน่นอนจุดนี้นี่
มามามา
เฮาสิไปหลายๆจุดเลยสิแนะนำทุกคนให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันว่า
แม่น
มันเป็นประมาณใด
แม่น
มันมีจุดท่องเที่ยวอยู่ไสแน่
แม่นนี่นี่เห็นบ่นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นเฮือนพักหรือว่า
แม่น
แม่นบ่ว่าหรือเฮือนคนวะ
ตัวนี้วะ
อืม
ตัวนี้น่าจะเป็นเรือนคนติวะ
คนเนาะ
แต่ว่างามดีเดะ
งามเนาะ
เฮ็ดเป็นคาเฟยังได้เลยโอ้เป็นร้านคือเก่าร้านนั่งกินร้านแปลงโทรศัพท์
ทางเทิงเป็นไม้ แม่น อืมมันเป็นแบบอ่าซุมมันเป็นการท่องเที่ยวแบบชุมชนน้อยๆสินะว่าไงนะร้านอาหารก็แบบร้านขายเครื่องก็น่ารักน่ารักสิเห็นบ่ทุกคนเห็นบ่เป็นตาแพงสิเงียบเนาะ
แม่นแม่น
เงียบเงียบ
เป็นญ้อนโควิดแหน่บ่
เออน่าจะเป็นของ
แต่ข้อยว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะมีคนหลายเลยคันว่ามีคนมีนักท่องเที่ยวน้อยเขาสิมาเฮ็ดร้านอาหารหยังหลายอยู่บริเวณนี้
อืม แม่นแต่ว่ามันเป็นเมืองน้อยๆลาวได้แต่มีครบเลยเห็นฮ้านคำบ่นี่
เฮ้ย
เอ๊ะเออเห็นฮ้านคำบ่ฮ้านคำฮ้านอัตราแลกเปลี่ยนแบบอ่าพวกอ่า
มีร้านคำด้วย
MoneyGram พวก Western Union เงินสิบตัวเลขแปดตัวเลขพวกอ่าเขาจะเอิ้นอิหยังบ้านพักร้านอาหารมานี่บ่ต้องย้านอดตายขอแต่มีเงิน
อืม <laughs> อันนี้ก็เป็นร้านข้าวเปียกน้อยๆเนาะ
อืมน่ารักเนาะโอ้ยทุกคนเห็นบ่ทางเทิงใช้ไม้ใช้ไม้เลยตัวไม้แบบเป็นไม้ท่อนน่ะนะผ่าครึ่งอะนะ
อืม อืม แม่นแม่น
อืม
ไม่ทอนคายเฮาดังฟืน
เออแม่น
<laughs>
คิดว่าเฮ็ดหมดแท้จริงบ่เห็นทุกคนเห็น
ดังไฟ เฮ็ดแต่บริเวณข้างหน้า
เบิ่งเนื้อที่เขาเฮ็ดเรือนตัว
แม่น
ทุกคนเบิ่งเนื้อที่เฮ็ดเรือน
ประมาณ
แค่นี้ซื่อเด้อ
ห้าเมตรหกเมตร
อืม
ประมาณหกเมตรเขาเจ้าเฮ็ดออกมาแต่ก็เฮ็ดพอให้มันได้เป็นร้านเนาะ
แม่น
เพราะว่าทางนี้มันสิติดตาฝั่งเด้ทุกคนเบิ่งสังเกตเห็นมันสิมิดเป็นตาฝั่งเลยเขาเจ้าก็อาศัยเฮ็ดในพื้นที่น้อยๆแต่ก็ดัดแปลงเอาแต่ว่าเป็นบ้านพักเป็นเรือนพักหลายๆบ่อนก็ค่อนข้างว่าสวยงามเด้คันเทียบใส่พงสาลีก็ได้
แม่น เอาเจอไผนี่น่ะ
อ้าว
เอ้า
เจอซิดวีโก้
เอ้า มาตอนไหนนี่น่ะบ่ฮู้ ไหน
เอ้ามันเพ้อ
เอ้า
อ้าวเป็นเพื่อเดียว
คือมันเพ้อเลย
เอ้า
โอ้ไปใส่มาใส่กะ
ใส่มาใส่กันเจอเนาะโอ้
นำกันมาเนาะจะมันเจอกันดีขนาดเนาะ
อ๋ออันน่ะบุพเพอาละวาดเนาะ
บ่มีอะไร
บุพเพสันนิวาสเพิ่นยังซื้อปิ้งกล้วยอยู่
ไว้
กำลังซื้อไปกินกล้วยเกลืออยู่ เอาปะ
ฮะ
ไม่เอา
เอามาโลดเอามาโลด
<laughs> เอามาลดมาลดไปไปเบิ่งกันกันว่าเป็นหยังวะข่อยข่อยงงข่อยสงสัยเลยเป็นหยังบ้านพักคือหลายแท้อยู่บริเวณนี้
เอาแต่ก่อนมันเป็นเมืองท่องเที่ยวดิ
เขาเจ้ามาท่องเที่ยวอย่างนี้ล่ะ
เอ้าก็เบิ่งตามแผนที่หันดูมีสวนซา
ก็แม่นแน่เนาะ
มีเผ่ามีบ้านชนเผ่าเด้มีสวนซา มีบ้านชนเผ่าแล้วก็มีช้างมีอันเดอร์ส่วนหลายมันสิเป็นพวกตอนที่สมัยอู้เฮียนคือกัน
เดี๋ยวๆถามไปเลย
อืมถามหยัง
ถามไปเลยว่ามีนักท่องเที่ยวประเภทใดมาบายดีโดยอันขอถามได้ไหมอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาเจ้ามาท่องเที่ยวหลายวะคือว่ามีบ้านพักอย่างหลายแท้
โอ้แต่กี้นั้นมีอันย้อนว่ามีฝรั่งมีหยังมาโอ้
อ๋อ
โอ้
ตั้งแต่โควิดนี่แหละตั้งแต่เพิ่นแปลงครัวนี่
เออ
แล้วก็เพิ่นก็บ่มีเหือขึ้นเหือลองแหน่
เออ
โอ้ตะกี้แสดงว่าเขาเจ้ามาแต่มาแต่ทางไหนมาแต่ทางมาเที่ยวหรอครับ
ไทยไทยก็มาฝรั่งยังมาหมดน่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเจ้าขี่เหือมานี่มันจะมาค้ำกับนี่เนาะ
อืม
เออ
ขึ้นก็ต้องค้ำกับนี่ก็ได้นอนนี่
อ๋อสมพอ
เออ
ลองก็ได้ค้ำกับนี่ก็ได้นอนนี่ซั่นนะ
เออมันเป็นจุดเนาะมันจุดพักเนาะ
แม่นแหละจุดแม่นแหละจุดพัก
แล้วเขาเจ้ามานี่เขาเจ้าไปเที่ยวไสเนี่ยส่วนหลาย
อย่างว่านี่อันน่ะปะข้าวมาซ้ำคนมาสัมภาษณ์นี่มาบอกกันดูอีน้อยเอาไหม
โอ้ถามแม่ก็ได้ส่วนหลายเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาเที่ยวประเภทใดแน่สินะ
เที่ยวก็มีแต่มานอนอยู่นี่ซื่อๆแหละ
มานอนเป็นจุดพัก
อ๋อมีแต่มานอนซื่อ
นอนจุดพักจุดกินเขาเจ้าเพราะว่าตื่นมาแล้วก็
อืม
อืม
เหือลองก็ได้ลองน้ำ
อ๋อ
เหือขึ้นก็ขึ้นน้ำ
แล้วถ้าเฮือนี้สามารถเอาไปใส่ได้แน่
เหือนี่ก็มาจำมันบ่แก้วหัวสายแหละ
โอ้
อืมแล้วถ้าเฮือนี่ลมแต่หลวงบางว่ะ
แม่นแหละ
อ๋อ
อันนั้นจะลองล่วงพระบางพอล่วงพระบางขึ้นล่วงพระบางมากะมาฮอดนี่ก็ห้าหกโมงแล้วก็ต้องพักอยู่นี่
อืม
อืมเป็นจุดพัก
อืมแสดงว่าเป็นจุดพักเป็นทางผ่าน
แม่น จุดพักจุดกินเพิ่นแหละจุด
จุดพักเป็นทางผ่าน
อ๋อแต่
ไปว่ามันผ่านได้แต่ตั้งแต่มีครัวมานี่แล้วก็เป็นผ่านเลยเขาเจ้าไป
อืม
อ๋อโดยโดยโดย
ทางรถทางนั้นแล้วก็ผ่านเลย
อืม
เข้าใจแล้ว
บ่มีแขกบ่มีคนหยังแล้วก็อยู่ธรรมชาติแหละบัดนี้น่ะ
แต่ว่าตัวสร้างหันปกติเขาเจ้าให้เข้าไปบ่
อืม
ตัวใด
บอนบอนพอพันสร้างอยู่ฝากนั้น
ยังว่าแม่ก็บ่ได้เมื่อเบิ่งจักเทื่อ
บ่ได้ไปจักเทื่อเนาะ
บ่บ่
โดยโดยเข้าใจได้แม่
เจ้า
ขอบใจเด้อ
ใจได้หลาย
เดี๋ยวสิยังรออีกหน่อยหนึงก่อน
เจ้าเจ้า
อ๋อเป็นจุดพัก
อืมเข้าใจ
แต่ก่อนเขาเจ้าล่องเรือลงมาแล้ว
โดย
มาฮอดอันมาฮอดเขตเมืองปากแบงแล้วมันค่ำแล้วต้องได้ขึ้นมาพักนี่
แม่นแม่น
แล้วทีนี้สมมุติว่าล่องขึ้นมาแต่เทิงก็ต้องลงมามาขึ้นนี่มันค่ำก็พักนี่กินข้าวอยู่นี่
ข่อยรู้แล้วโอ้
ฮะ
มันน่าจะเป็นแบบว่าที่จริงทางรถมันก็สะดวกสบายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าอยากได้อารมณ์แบบว่า
ฟิว
อยาก feel อยากได้ feel การล่องเรือ
เออแม่น
ที่จริงราคาเรือกับกับราคารถกับประมาณประมาณเดียวกันแต่ว่าการขี่เรือนี่คาดว่ามันอาจจะฮอดซ่าอยู่แต่ว่ามันสามารถเห็นวิวได้หลายบุได้หลายจุด
อืม อืม
แสดงว่าเรืออยู่หลวงพระบางเขาเจ้าก็ยังได้ใช้งานได้ขนส่งอยู่ปกติ
อืม
ในช่วงที่ว่าบ่มีโควิดเนาะ
แม่น
อืมเข้าใจอย่างเต็มเต็มที่แล้ววันนี้ว่าเป็นหยังอยู่นี่จึงเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเป็นหน้าเป็นตามมาท่องเที่ยวเป็นตามมาพักมาชม
อืม ส่วนหลายส่วนหลายมีแต่คนต่างประเทศมาแล้วก็
อืม
แต่ว่าช่วงนี้มันโคระหว่างโควิดนี่มานี่ก็คือแบบว่าบ่บ่มีอันนั้นเลยบ่มีส่วนหลายบ่มีแขกเลยคือแบบนั้นทุกคนก็เบิ่งนี่มันเป็น
อืม
<laughs> เมืองน้อยๆว่าไง
แม่น
เออ
ปากแบงยังน้อยๆที่มาพักมาพร
เอ๊ะเบิ่งเฮือนคนอยู่เทิงนั้น คักบ่เทิงอะนะ
อืมคักเด้
อืม
สามารถชมวิวได้เด้อยู่เทิงกันที่มานี่เนาะหายคอของใจแล้วเนาะเฮาก็หายเฮาก็หายหายคอของใจคือกัน
เนาะ เออ
อันนี้เป็นตลาดกสิกรรมเมืองปากแบง
ขึ้นไปเทิงนี่ติบ่
หึ
ขึ้นไปเทิงนี่ติบ่ตลาด
อยู่นี่แหละตลาดนะ
นี่เข้าไปในพุ่น
แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปที่ไปวะ
ไปก็ไป
เพิ่นน่าจะเฮ็ดในช่วงเช้าเนาะมันจึงสิได้มันจึงสิคัก
โอ้ น่าจะมีงานนะอยากกินอยู่เทิงพุ่น
อืม ช่วงนี้เป็นช่วงบุญกินเจียงเด้ทุกคนนี่เขาเจ้ากินอยู่เทิงพุ่น
เออ
แต่หลายๆคนเขาเจ้ากับพากันไปเทศกาลหรือว่าไปจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นบ่อนเขาเจ้าสำหรับต้นลิ้นกิจกรรมบ่ว่าสิเป็นการซับมักคางการโยนมักคอนนั่นบ่อู
แม่นแล้ว
การดึงผู้สาว
เออนี่โต้ยต้องได้ไปแหละสักครั้งหนึ่งในชีวิต
<laughs> มันก็น่าสนใจอยู่เนาะ
อัน นี่โอ้มันเป็นเมืองน้อยๆอะทุกคนจะรู้สึกมันคล้ายคือน้ำยอนบ่
แม่นแม่นบ่น้ำย้อนก็อีกแบบนึงเด้ออู
บ่แต่ว่าน้ำยอนหั้นสิเก่ากว่านี้
แม่น
แล้วก็บ่มีคนที่ปานนี้เนาะน้ำยอนเนาะ
แม่นทางนั้นก็สิเป็นแบบน้ำย้อนก็สิเป็นอารมณ์แบบนี้ผ้าฟืนแบบกองเต็ม อันนี้เป็นอ่าอิหยังวะ
บ้านหยัง
บ่ฮู้กันเนาะเดี๋ยวเราสิไป
บ้านปากแบงคือกันเลยคือกับเมืองเลย
อืม เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งบริเวณวัดเนาะอูเนาะ
แม่น
เห็นเห็นวัดอยู่ทางหน้าหันแต่ว่ากำแพงอยู่แคมทางอยู่แต่ว่าวัดอยู่ทางหลุมพุ่น
แม่น
เพราะว่ามันมีตะลิ่งลงไปหาน้ำคลอง
แม่น
โอ้
เอาจะคานมาตัว
จะคันบ่โอพอดี
เออ
พอดีมีรถเที่ยวเลาะเลย
<laughs> เอาวะ
เอาไว้
เอาก็เอานะ
ไปไหน
เออ
<laughs> คนก็ค่อนข้างบ่หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ
แต่ว่าเห็นน้องสาวกูได้นุ่งเสื้อนักข่าวแสดงว่าอยู่นี่มีการเข้าโรงเรียนติเนาะ
นี่นี่เหรอเขาเจ้าน่าจะเข้าเพราะว่าจุดบางจุดก็บ่มีโควิดแล้วเขาเจ้าก็เลยปะให้เข้าโรงเรียนแต่ว่า
เออยัง แต่ว่า อู้สังเกตอู้มาอุดมไซนะมาเมืองหุ่นไปตลาดเมืองหุ่นแบบเฮาเป็นนักท่องเที่ยวสิเนาะเฮามาเนาะเฮาใส่ผ้าปิดปากแบบหนาเลยแต่ว่าแม่ค้าบ่ใส่ผ้าปิดปากก็คือเห็นได้เลยว่าสาเหตุเป็นหยังคือแบบโควิดติดไวญ้อนแบบบ่มักใส่ผ้าปิดปากอยู่เมืองหุ่น
แต่ว่าเขาเขาเจ้าอาจจะชินแบบว่า
เออ
โควิดมันบ่มีในบ้านเขาแต่ว่า
อืม
เฮามาอันนี้เฮาใส่บางทีเขาอาจจะย้านเฮาได้
อืม
แต่เฮาก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะเพื่อบ่ให้เป็นมีโควิดบ่มีพยาธิ
อืม ใส่ไว้ก่อน
เฮามาเที่ยวเฮาก็ต้องป้องกันตัวเอง
ใส่ป้องกันไว้ก่อน
ดีๆกันดีกว่าแก้
สังเกตอันเรือนอยู่นี่บ่บ่มีไผบ่บ่มีเรือนหลังใดมีหน้าบ้านเลย
เนาะ
เออ
มีก็มีเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเนื้อที่มันแคบนะ
มีแต่น้อยโอ้อันนี้ธนาคารนี่นี่อ้าวปิดแล้วบ่จักโมงแล้วคือปิดไว
โอ้ ธนาคารเป็นย้อนเป็นช่วงโควิดที่เขาเจ้าจึงปิด
บ่ติ น่าจะทานโอ้จักโมงละโอ้นี่ธนา
ทางนี้เนาะก็สิเป็นบริเวณวัดแล้วก็สิมีเรือนของประชาชนที่ว่าเขาเจ้ามาตั้งอยู่บริเวณนี้
อุ้ยโต้ยหอกองนี่คือบ้านค่อยเลย
โอ้ย แบบนี้ เออบ้านข่อยก็เป็นอันนี้คือกัน
เออ
หอกองสมัยแต่ก่อนก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่ทางนี้เห็นวิวเลยทุกคนเห็นวิวแคมป์ของ
สุดโอ้บ้านคนยังอยู่รุมพี่ได้โต้ยเขาคิดว่ามีอยู่หันเขามีซื่ออืมคักคัก
อืม พายังมีอยู่ลุมพี่อีกทุกคน
อืม
เอาสั้นซะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งวิวมุมสูงนำกันบัดเดียวว่าสิเป็นประมาณใดเนาะ
แม่น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย